ก็มาแล้วครับปลาม้าตัวแรกครับผมปลาม้ามาแล้ว ตัวไม่ใหญ่นะครับ โอ้มาถึงเจ้าพระยาแล้วครับ ก็ลาก
ก็ขอสวัสดีพี่ๆนะนักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมตี YKS Fishing นะครับผมวันนี้ผมจะพาพี่ๆนะมาตกกันที่หมาย แม่น้ำป่าสักนะครับ วันนี้ขอย้ายหมายหน่อยนะครับ ก็ไปเนื่องจากคลิปที่แล้วไปเจ้าพระยามา 2-3 คลิปแล้วครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เป็นแม่น้ำ อะไรคลองพิพัฒน์ครับผมก็รอบนี้จะเปลี่ยนเป็น แม่น้ำป่าสักครับหมายแถวบ้านเองคราวนี้ ก็ย้ายไปทั่วครับ ที่ไหนไม่ได้ก็หยุดก่อน แต่ตอนนี้แม่น้ำป่าสัก เหมือนน้ำจะเริ่มขึ้นนะครับผม ตอนนี้ ก็จะมาลุ้นดูครับว่าปลามจะเข้าไหม ก็เพิ่งขึ้นวันนี้วันแรกครับเมื่อคืนฝนตกหนักครับ จะลองตีทั้งหมด4คันนะครับ หน้านี้เลย เดี๋ยวมาช่วยรับชมผลงานผมนะครับ ไปชมกันเลยครับผม ไปเลย สวัสดีครับ ชุดแรกผ่านไปนะครับ ก็เงียบสนิทเลยครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มตีชุดที่2กันเลยนะครับ แรกเงียบครับ ถือว่าถมเหยื่อครับ ดูชุด2นะครับผม ก็เงียบๆเลยครับนะ ชุด2แล้วมันไม่มีอาการเลยครับ เดี๋ยวผมจะต้องเก็บครับผม เดี๋ยวผมจะพานาไปลุยที่ แถวอยุธยาดีกว่าครับ เดี๋ยวคืนนี้ดีกว่า เดี๋ยวต่อเนื่องกันไปเลย เดี๋ยวผมเก็บของก่อนครับ ไปทำธุระที่บ้านก่อนเดี๋ยว ไปดูกันที่แพดีกว่าครับ ครับ ไปดูกันต่อเลยครับ
ก็สวัสดีครับนะก็ถึงแล้วครับแพวิถีชาวบ้านนะครับ ก็เดินทางประมาณชั่วโมงกว่าครับ ผมออกจากบ้านมา4 โมงเกือบ5 โมงครับ ตอนนี้ก็ ถึงหมายแล้วครับ ก็อยู่ที่ เขตบางปะอินนะครับผมไม่ไกลมากจากบ้านผมครับก็ขับรถมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็จะมาเฝ้าคนเดียวครับทีมงานไม่มาสักคนเลยไม่รู้สงสัยกลัวมากับผมเนาะสงสัยจะกลัวแห้วกันนะครับ วันนี้ขอใช้เดียวนะครับผมก็ตอนเช้ากลับครับเพราะต้องรีบไปทำงานต่อ เดี๋ยวรับชมกันเลยนะครับผมกำลังเดี๋ยวยังไม่ตีเบ็ดเลย ไปนะครับ ตอนนี้เรามาตีชุดแรกกันเลยนะครับ เรามาดูตัวแรกกันครับมาเลยครับลุ้นเลยลุ้นเลย โอ้เหนื่อยครับนะ อากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวนะครับเหมือนฝนจะตกครับแต่ก็ไม่ตก งั้นเดี๋ยวผมก็จะตีปลาม้าอีก4คันนะครับตอนนี้ก็ซื้อกุ้ง ลูกกุ้งแม่น้ำมานะครับเดี๋ยวจะลองตีปลาม้าช่วงหัวค่ำนะครับ เดี๋ยวขอพักก่อน ก็มาแล้วครับผมปลารับแขกตัวแรกครับ โอ้ครับผมแต่ดึงหลายทีนะครับวัดไม่ติดครับตะขอมันไม่ค่อยคมครับตอนนี้กำลังทำใหม่อยู่ครับผมพอดีเอาตะขอเก่ามาใช้ครับ เดี๋ยวรับชมตัวต่อไปเลยนะครับ มาแล้วครับปลาเปิดตัว ระหว่างนี้ก็ขอพักกินข้าวก่อนนะครับมากินด้วยกันครับนะ ข้าวฟินคิดครับ เชิญ ปลาจะมากินตอนนี้ไหมครับต้องลุ้นนะครับชอบกินเวลาผมกินข้าว ได้มาหนึ่งตัวครับนะระหว่างเบ็ดติดครับ โอ้เหนื่อยเลยนึกว่ามันลากไปพันตอนใส่ ปลาเริ่มเข้าเลยครับแต่ว่าตกกวนไม่เกินครับตอนนี้ก็ได้มาหนึ่งทดสอบตัวที่สองครับ ตัวใหญ่ครับตะโกกที่นี่ ก็วัดไม่ทันเลยครับนะ ให้เขาเบรกก่อนครับ ไม่ตีสักคันเลยตอนนี้เก็บมาหมดเลยครับพักตกกวนครับตอนนี้ ช่วงน้ำเปลี่ยนครับ แต่ปลาก็เข้านะครับผม เดี๋ยวรอให้น้ำนิ่งสักพักนะครับ เหนื่อยครับ มีอาการแล้วครับ ก็ได้ ลูกสวายครับผม มาครับตัวที่3ครับ มาแล้วครับปลาม้าตัวแรกครับผมปลาม้ามาแล้ว ตัวไม่ใหญ่นะครับ โอ้มาถึงเจ้าพระยาแล้วครับ มาแล้วครับเดี๋ยวจะได้ตัวต่อไปครับตัวแรกมาแล้ว
ก็สวัสดีรอบดึกนะครับนะก็ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนละมีเวลาอีก6 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็ตีชุดที่4แล้วครับผม ก็ได้ตะโกกมา2ตัวปลาม้า1ตัวนะครับก็ ต้องเช็คดีๆก่อนครับ <laughs> ผักตบมันเยอะผักตบเป็นอุปสรรคนิดหน่อยครับวันนี้ แต่ถ้าไม่ติดก็น่าจะเข้าดีครับเพราะผมตีเสียไปหลายลูกเหลือเกินเพราะว่าตีปุ๊บ ผักตบจะเข้ามาตลอดครับผม ก็เลยทำให้เสียเหยื่อไปหลายชุดแล้ว แต่ภาพรวมก็โอเคครับหมายสวยครับผม ก็เมื่อกี้ปลาม้าดิ้นไปทิ้งใส่น่าจะเหยื่อเรียบร้อยแล้วครับผมแต่ก็ลองตีเผื่อฟุกครับเพราะเหยื่อผมซื้อมาแค่10ตัว ก็ไม่ได้ตั้งใจมาตกเท่าไหร่ครับก็ จะมาตกหาสวายครับเพราะว่า เห็นว่าเขาบอกสวายเข้าดีที่นี่สวายเทโพครับ นี่ก็ เหลือแต่เหยื่อประมาณน่าถึงพรุ่งนี้เช้า ก็ขนมปังอีก1 ปอนด์ครับก็ถ้าหมดก็คงจะร้อยมาลัย วันนี้ก็เฝ้าไว้เลยครับคงไม่นอนครับวันนี้เพราะว่าไม่ได้ต่อกะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องเอาปลาใหญ่กลับบ้านให้ได้ มีอาการอยู่ครับผม แต่มัน ยังวัดไม่ติด <laughs> ตอนนี้ตะขอก็ชุดใหม่หมดเลย เป็นเล่นเบอร์10กับเบอร์12ครับเอาใหญ่ๆไปเลยครับ โอกาสได้ปลาเล็กก็น้อยหน่อย ก็ปลาขึ้นดีนะครับหน้านี้นะ เสียงดังตลอดเลยครับแต่ยังไม่เข้ามาโฉบก็เลย เดี๋ยวถ้าได้ตัวยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตตลอดนะครับผมวันนี้ไม่นอนครับถึงเช้าเลย ชมกันต่อเลยครับ ก็ลาก ก็กี้ก็ลากไม่ทันได้ถ่ายนะครับแก๊กนึกว่าปลาใหญ่ครับผม <laughs> มัวแต่เล่นโทรศัพท์ครับ โอ้สงสารลากนึกว่าปลาใหญ่ซะละ โอเคครับมาอีกตัวนะครับ รอตัวต่อไปครับ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ฝนตกขึ้นมาครับก็ต้องหลบมาอยู่ในเต็นท์เนี่ยครับผม แต่ก็ยังเห็นอยู่นะครับ ก็ดีนะเจ้าของแพเขามีเต็นท์ให้อยู่ภายนอกครับเอาสามารถ มาตั้งกล้องได้ครับ ดีกว่าอยู่ในห้องครับถ้าในห้อง กลัวจะเบ็ดโดนผักตบแล้วลากเบ็ดลงน้ำครับ <laughs> อันนี้ก็ยังไม่เข้าห้องนะครับอยู่ข้างนอกนะครับ
ก็สวัสดีครับนะตอนนี้ก็เวลาทั้งหมด 3:00 แล้วครับผม ก็ยังเงียบอยู่ครับผม ฝนเพิ่งหยุดครับ ไม่ผมตกอะไรได้นี่ มาแล้วครับผม ของหมานครับนี่ <laughs> ยังมีตัวอยู่เลยนะครับ กินยังไงไม่รู้ครับ คาบไปเลย <laughs> หอยกินขนมปังครับผม ยังมีเวลาอีก2 ชั่วโมงกว่านะครับสู้ๆอยู่ครับ กระดิ่งก็ดังเรื่อยๆครับแต่ไม่ติดครับผม ปลาก็ขึ้นเรื่อยๆเลยครับเสียงดังมากเลยมันไม่กิน แปลกเหมือนกันครับ ชมต่อไปนะครับ ก็กำลังเคิมงีบครับได้ยินเสียงลอกลั่นนึกว่าปลาซะแล้วครับผม โอ้โห ดีเก็บทันครับผมมากันหมดแล้วตอนนี้ ทยอยเข้าแล้วครับ ต้องเก็บเบ็ดก่อนแล้วครับผม มาเรื่อยๆครับตรงนี้ เจ๊ตกต่อไปนอนเนี่ย ตอนนี้ผักตบมันเหมือนเข้ามาเก็บครับผมในซอก ข้างๆแพผมครับ เดี๋ยวต้องหยุดตกสักพักครับ กำลังเคิมเลย <laughs> ก็ผักตบที่นี่เอาใจยากครับนะ เข้ามาแป๊บเดียวจะออกอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวคงจะได้ตรง น่าจะได้ตกอีกสักแป๊บนึงครับผมกำลังออกแล้วครับผมเข้ามาแวะแป๊บหนึ่งประมาณ10 นาทีครับตอนนี้กำลังเตรียมตัวออกเยอะครับผม เสียเวลาไปเยอะมากเลยครับ ก็ตอนนี้ก็จะ ตี 5:30แล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วครับผม มีสำรองอีก3ชุดนะครับอีก3ลูก ทั้งหมดนี้คงจะเก็บของกลับแล้วครับผมเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีลูกค้าคิวต่อไปมาต่อคิวนะครับ ยังไงสรุปวันนี้ ยังไม่สรุปดีกว่าครับยังมีอยู่มีโอกาสได้อยู่ครับผมเดี๋ยวเก็บของจะลงผลงานให้ดูนะครับผม ก็สวัสดีตอนเช้านะทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บของกลับหมดแล้วครับผม เดี๋ยวจะสรุปผลงานให้ดูนะครับผม
ก็สรุปผลงานก็ได้ปลาตะโกกมา3ตัวปลาม้า1ตัวนะครับ แล้วก็ ปลา อะไร ได้ลูกปลาสวายเล็ก1ตัวครับผม ก็ถือว่าไม่ฟาวนะครับ ถือผลงานครับ นี่คือสภาพหมายครับเมื่อคืนมองไม่เห็นเลย เช้าหมายสวยครับผม อยากต่อกะเหมือนกันครับแต่มีลูกค้าคนอื่นมารอครับ ใครสนใจมาได้นะครับนี้แพชื่อแพวิถีชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวผมขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผม ครับสวัสดีครับ